เอาละฮะขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเปิดการ์ดในเกม ฟีฟ่าออนไลน์ สาม กันนะครับผม น้องเขาชื่อสจวตนะน้องคนที่เอามาให้เปิดนะชื่อสจวตนะครับผม ที่จะเปิดกันวันนี้เพิ่งมาสดร้อนน่าจะเพิ่งมาวันนี้เลยปะ เหมือนน่าจะเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับผมวันที่สี่เดือนเจ็ดนะฮะกล่องดำนะครับผม หนึ่งพัน บาทหรือ หนึ่งแสน แคชต้องได้เท่าไหร่ ต้องได้อ่า หนึ่งพัน เอ็ม ผมดูแล้วนะผมยังไม่ได้ไปดูคนอื่นเปิดนะแต่จากที่ผมดูแล้วมัน มัน top ห้าสิบสามใบอะ top สามสิบสามใบ top ยี่สิบสองใบ มันควรจะคุ้มป่ะมันต้องคุ้มดิเนาะเออ น่าจะไม่ยากสำหรับแพ็คนี้ที่จะคุ้มนักเตะ CP ก็ราคาแพงด้วยนะครับผม นะฮะซื้อเลยนะครับแล้วอย่างหนึ่งได้ เก้าสิบ เอ็ม มาก่อนเลยแน่ๆนี่ไง สามสิบ เอ็ม สามใบ โอ้โห ไปฮะ แจ่มแน่นอน ขอเปิดทีละใบแล้วกันเนาะเพราะมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม <coughs> ขออภัยครับผมชื่อเอ่อ top สามสิบสามใบนะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันเรียงอย่างนี้ล่ะ เกือบแล้วห้าสิบก่อนสิ <coughs> ขออภัยครับผมมา มา top ห้าสิบ เมื่อกี้บอกหลับตาเปิดก็ได้แต่เอาเข้าจริงๆแม่งก็ลุ้นเหมือนกันนะเฮ้ยลุ้นเหมือนกันนะเว้ย มาครับผม ใบแรกไป หนึ่งร้อยยี่สิบหกเฮ้ย โอ้โหก็แบบ top ห้าสิบแต่ได้อันดับสามอะ คือคือเปิด top ห้าสิบแต่ว่าได้ได้ได้อันดับสามแล้วผมได้ชื่อเป็นอันดับสามแพงที่สุดอันดับสามอะ มันก็แบบที่เหลือมันก็คงแบบโอ้โหไป โอ้โหลุยคอต้า โอ้โห มาฮะ จะเด็ดไหม ดูต่อกันครับผมไปโอ้โหสองร้อย เอ็ม โอ้โหเก้าสิบสามเฮ้ย เดี๋ยวนะเอาไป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 มามาถ้ารวมยอดแล้วแล้วไปหักภาษีผมว่ามันเดี๋ยวไม่คาบเส้นวะ โอ้ เอาแล้ว เอาแล้วครับผมเฮ้ย ทำไมไปไปมามามันมัน มันเสียวๆวะมันไปได้ไรอันกิก top ห้าสิบอะไม่ได้ไรอันกิกอะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไม่เอาเนี่ย ขอก่อนนิดนึงนะกดค้าง หนึ่ง สอง สาม สี่สักหกทีแล้วกัน ห้า หก ต้องเล่นของ โอ้โหเกือบเกือบตายแล้วชีวิต โอ้ โหต้องเล่นของครับผม ต้องเล่นของหน่อยโอ้โหต้องลุ้นนิดนึงอู้ถ้าไม่ได้เบิร์กแคมนะเดี๋ยวดูตัวต่อไปถ้าตัวต่อไปแม่งต่ำกว่า ร้อยเอ็ม นะบอกเลยว่าแพ็คนี้ จบกันเจ๊ง หมายหมายหมายไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเบิร์กแคมไม่มานะ เออสมมติถ้าเบิร์กแคมไม่มาเดี๋ยวดูกันว่าตัวต่อไปตัวไหนจะมา ขอสักเมื่อกี้หกทีใช่ป่ะขอแปดที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผม โอ้โห top ยี่สิบก็จริงแต่ว่าถ้าทุกคนเห็นราคาตัวล่างๆแล้วจะบอกว่ามันก็ไม่ได้มีโอกาสจะได้ง่ายๆขนาดนี้บอกเลยว่าคลิปนี้แพ็คนี้วันนี้นะครับผม โคตรคุ้ม ห้าร้อยไปใบสี่ร้อยไปใบสามร้อยไปใบ แล้วก็ที่เหลือก็มีร้อยบ้างเกือบร้อยบ้างคุ้มปะวะช่องแชทว่าไงอันนี้ก็ stream อยู่ใน Twitch นะครับผมใครอยากดูสดๆก็เข้ามาดูได้ใน Twitch ที วี นะครับผม เข้าค้นหาด้านบนหน่อยฮะ ตรงเว็บ Twitch ที วี นะครับผมเขียน B E N S E I S E อย่างเดียวรู้สึกก็น่าจะเจอแล้ว โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับผมขอบคุณน้องสจวตด้วยนะครับผมที่เอามาให้เปิดกันนะเออขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณมากๆครับผมไว้โอกาสหน้า เจอกันใหม่ ไปนะครับผม บ๊ายบาย
I want you to know that it's our time.
You and me bleed the same light.